ครับ โดยสรุปมาถึงหลังสุดท้ายครับ ก็เราเช้านี้ ภารกิจเบ็ดปลาไหลเราก็ยังแบบเก็บแต้มไม่ได้ครับ ยังไม่ประสบความสำเร็จนะ ยังเก็บแต้มไม่ได้ ยังไม่ได้สักแต้ม ว่างั้นเถอะ <laughs> ลุ้นหลังสุดท้ายสิ จกเป็นตามีลุ้นแท้สู <laughs> เบ็ดมันติดหญ้า ไม่แน่เลย ไม่แน่เลยเว้ย ไม่แน่เลยเว้ย หลังสุดท้ายมีลุ้นเว้ย ฮะ หญ้ามันหลาย แดดเริ่มออก แดดเริ่มแรง นี่ เรียบร้อยครับ สรุปให้หน่อยวันนี้ได้กี่แต้ม
ได้สองแต้ม
<laughs> อะไร
ปลาเข็ง
ปลาเข็งกับปลาดุก สรุปว่าก็ยังไม่สำเร็จนะครับ ปลาไหลยังไม่มา ปลาไหลยังหลบอยู่ ฮะ เดี๋ยวก็
ไปกินปูนร้อนๆ ร้อนๆ สงกรานต์ ไปหาการไปหาแท่งเอา
โอเค นี่คือการหาอยู่หากินนะครับ ตามภาษาวิถีชีวิตบ้านนอกเราก็ประมาณนี้ ก็ไม่ได้ปลาไหลก็อาจจะได้หอยไปแทน อาจจะได้ปลาอื่นไปแทนอะไรประมาณนี้ ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะ มันคือการหานะฮะ ไม่ใช่การช็อป <laughs> โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะ เสร็จสิ้นภารกิจเช้านี้ อย่างน้อยก็ได้บรรยากาศสวยๆ ฝากเพื่อนๆ ชาวช่องพิญญพัฒน์ โบนัสพิญญพัฒน์นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปถัดๆ ไปนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับผม